ดีค่ะพี่น้องทุกคนนะคะว่าจะไปเล่นเกมนี้กันค่ะยูฮูแต่วันนี้จะไม่ได้เล่นคนเดียวนะคะ วันนี้เล่นกับ R Paint หรือว่า R Paint ใช่ไหมคะแต่สลับกันเป็น Paint R ค่ะ
ใช่ค่ะขมิ้นก็เหมือนกันค่ะสลับเป็น มิ่น
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hard Obby ค่ะ
มิ่นค่ะ
นี่เธอจะไปต่อเนื่องเลยเราจะไปเล่นจะเล่นถึงด่านไหนหรอ
ตอนนี้เรายังไม่รู้เลยนะคะว่าเราจะเล่นถึงระดับไหนเพราะว่าเราต้องดูก่อน ใช่ไหมขมิ้น
ใช่ว้าโดนหลอก
แต่เมื่อกี้นะคะที่เราเงียบไปก็ไม่มีอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ เจ็บเจ็บ ฟุบฟุบ
อันนี้มีทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเลยนะคะเนี่ย
เฮ้ยเธอด่านแรกคือง่ายมาก
ใช่ค่ะเพราะน่าจะเป็นระดับง่ายดาย
ใช่ค่ะง่ายดายมากๆ
ถ้าเกิดว่าถึง ระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะหยุดดูก่อนนะคะว่าเราจะเล่นถึงระดับไหน
ใช่ค่ะ โหง่ายมากเลยถึงกับคำว่าง่าย
ใช่ค่ะ
นี่เธอฉันเห็นว่ามันมีเส้น สีใสๆติดตัวเราด้วย ถ้าเกิดอันไหนที่เธอผ่านไม่ได้เดี๋ยวฉันเล่นให้นะ โอเคไหม ข้ามฟรีฉันไม่เอา
ถ้าเกิดว่าทุกคนไปดูคลิปแล้วนะคะที่เล่น Hard Obby EP 2 อาจจะเห็นว่าเราเนี่ยเล่น ถึงระดับ ที่มัน แบบยากมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เพน
อะไรเหรอ
แล้วเราไปทานขี้โกงไหมเพราะฉันเห็นมันมีใสๆ
อ๋อใช่ใช่ใช่ฉันก็เห็นนะ ถ้าเกิดว่าใครเห็นนะคะให้พิมพ์ว่าเห็นนะคะเราเห็นอยู่นะคะเนี่ยเดี๋ยวเราให้ดู
นี่ค่ะดู
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะเนี่ย มันแบบสีมันเห็นได้ชัดเลยค่ะ
ฉันไม่กระโดดละเธอรอด้วยดิ
ไปทาง เดินมานะง่ายกว่า เดี๋ยวเรารอขมิ้นแป๊บหนึ่งนะคะ
เราจะเล่นความเร็วค่ะ เรียบร้อยค่ะถึงแล้ว
โอเค ไปกันค่ะ นี่ก็สบายๆเลยนะคะ ไปทางนี้ปะ
เราจะไปทางนี้
โอเคไปคนละทาง แต่มันก็ไปง่ายอยู่นะคะเมื่อกี้เราไปคนละทางกับขมิ้น
เราเล่นถึงไหนเหรอ
กระโดดอันสุดท้ายค่ะ เดี๋ยว เธอรอฉันด้วย
เธอดู
เดี๋ยวเราจะไป
ขั้นสูงไหม
ตอนแรก อันที่เราเล่นเมื่อกี้นะคะเป็นเริ่มต้น
ใช่ค่ะ
ขึ้น ประมาณยากสีชมพูอ่อนหรือไม่ก็ขั้นสูงนี่แหละค่ะยังอันนี้ยังไม่รู้นะคะ
ต้องดูก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
พาเพนไปต่อ จะไปต่อเนื่องเลยนะ
ถ้าเกิดว่าเราตกนะคะถ้าเกิดว่าใครตกเนี่ยก็จะหยุดก่อน ไหม
ใช่ได้ค่ะเราจะเป็นแบบเราจะทำคอนเทนต์อย่างนี้ก็คือเราจะไปอย่างต่อเนื่องแต่ถ้าเกิดคนไหนตายก็จะหยุดนะคะ
ใช่ค่ะหยุดรอคนอื่นนะคะหยุดรอเพื่อนนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วบอกเลยว่าฉันจะไม่ตาย
ไปสุดท้ายพอดีนะ
ขอเช็ดมือไปมือลื่น เธอไปแต่ต่อเนื่องต่อเลย
ตอนนี้จะปีนขึ้นบันไดอะค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่เห็นขมิ้นนะคะก็ไม่เป็นไรอะค่ะเพราะว่าขมิ้นไป
เอ๊ะทำไมเธอผ่านได้ไงอะ
ก่อนเราแล้วค่ะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดอยากมาเจอ ถ้าเกิดอยากมาดูก็ดูได้นะคะ
เมื่อกี้เธอบักหรือเปล่า
ไม่ได้แบ็คทำไมวะ
เมื่อกี้ฉันไม่อยู่ด่านเมื่อกี้นะ
ใช่อ่ะใช่ฉันเห็นเธอตายอยู่ด่านนั้นแต่มาอยู่ดีๆเธอมาอยู่ด่านนั้นอ่ะได้ด่านนี้ได้อะ
เธอบักหรือเปล่า
ถ้าจะบั๊กแน่ๆเลยเธอ
นี่เธอรอฉันนะขมิ้น
ไม่ก็ เราทำคอนเทนต์
อือฮึ แต่ฉันก็ตายไปหลายรอบแล้วเนี่ย
ก็คือ จนกว่าฉันจะตาย นี่ค่ะคือคอนเทนต์
อะไรเนี่ย
โอเคฉันถึงด่านนี้ละ
ตอนนี้นะคะขมิ้นถึงขนาดกลางอะค่ะ แล้วคนอื่นขมิ้น อะไรนะคะขมิ้นเพื่อนเราคะเขาถึงขนาดกลางแล้วนะคะ ก็อีกไม่นาน ถ้าเกิดว่าใครถึงระดับไหนนะคะแล้วอีกคนอยู่ระดับไหนก็รอกันได้
ฉันเห็น
ด่านเมื่อกี้ก็ง่ายมากเลยนะคะง่ายซะเหลือเกิน
เจ้าหุ่นสาวเราเฟี้ยวเฟี้ยว
หมุนได้แล้วจ้ะเสา ทีนี้ไปอีกนิดเดียวแล้วค่ะ
เดินมา ขอนอนนะ
โอเค
โอ๊ะ ถ้าเกิดเธอตายเธอต้องหยุด
หยุด ถ้าเกิดคนไหนตายคะก็หยุดรออีกคนนึงมา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ค่อยไปพร้อมกันอาตายค่ะ
<laughs>
แค่มือโดนก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เริ่มหงุดหงิดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าดูคลิป Hard Obby นะคะ และทุกคนเห็นว่าเรา เล่นถึงระดับยากที่เป็นสีแดงใช่ไหมคะ จะเห็นว่ามันยากมากจริงๆนะคะ แต่เราคิดว่าอันนี้ก็น่าจะเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเป็นระดับยาก เราคิดเหมือนกันไหม
ใช่ แล้วอีกนิดเดียวฉันก็จะถึงละ
ตุ๊กตาที่เขาให้มาไม่รู้เอาไว้ทำอะไรอะค่ะ
Hello Kitty กระต่าย
กระต่ายเนี่ยเขาให้มาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะคะ แล้ว
ฉันดูด่านอันนี้แหละ
อ๋อเห็นแล้ว มองไปก็เห็นนะคะ
ไหนดูดิ อ๋อ ดูไหนอ่ะ
นี่
ด่านที่
58
อันนี้ซับซ้อนหน่อยนะเธอ
เหรอ
โหแป๊บเดียวถึงหญ้าเขียวๆแล้วอ่ะสีเขียว
ใช่ค่ะ แล้วก็จะใกล้ถึง อันที่เป็นหญ้าสีชมพูอ่อน
ใช่ค่ะ
แต่ พวกด่านที่มันซับซ้อนแล้วก็จะชอบอยู่ใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่ามันแบบมันซับซ้อนแล้วมันแบบดู ดี เพราะมันจะได้ใช้สมองด้วยค่ะ อันนี้ก็ไม่ค่อยยากอันนี้ก็ไม่ยากมากนะคะแต่ว่า ข้างบนแต่ว่าอันนี้มันจะยากอยู่ แต่ก็ไม่ได้ยากมากเพราะว่า อันนี้เป็นระดับยาก ระดับยากแต่ไม่ยากมากตอนแรกๆ ที่เราไม่ค่อยพูดนะคะไม่รู้จะพูดอะไรดี
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยพูดไม่ต้องงงนะคะไม่รู้จะพูดอะไร
ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรพูดค่ะ
วิ่
ฮู้
วิ่
ช่วยดูที่ช่องเขาให้หน่อยนะคะว่าเขาเป็นอะไรวี่วี่วี่นั่น วี่ ด่านไหนที่มันวี่วี่อ๋อ ตกใช่ไหมวี่
ไม่ ตรงที่มันเป็นสไลด์อ่ะ
อ๋อ ฮู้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  โอ๊ย
ทุกคนอาจจะแปลกใจนะคะว่าเราเล่นแป๊บเดียวถึงหญ้าสีชมพูแล้วค่ะ เราเล่นถึงจะหญ้าสีชมพูแล้วนะเธอเราไปไกลมากเลยนะจนจะ ขั้นสูงแล้วนะเธอ
ใช่ค่ะ
คือเป็นอะไรที่เร็วมาก
ตอนนี้เราแบบ ตอนนี้เพื่อนเราถึงอยาก
โห ยากแล้วเราก็ไปขั้นสูงแล้วไปด่านท้าทายเลยไหม ท้าทายเลยไหม
ไม่แน่ ถ้าเกิดว่ายากอันชมพูอ่อนนะ ยากอันสีชมพูอ่อนใช่ไหมคะนั่นมันเนี่ยจะยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
เราเล่นช้ากว่าขมิ้นนะคะเพราะว่า ขมิ้นเนี่ยเขาแบบไป เร็วมาก
เนี่ย
เล่นถึงหลอกลวงเลยไหม ถ้าเกิดว่า
หลอกลวงจริงเธอแค่ดู
โอ้โหมันหลอกลวงจริงๆนะคะแล้วมันทะลุได้เลยนะคะเนี่ย แต่ว่า อย่าทะลุเพลินนะคะ ป้า ไม่ถึง นี่พอเรามาถึงระดับนี้แล้วเราจะได้ เคโรปินะคะ
ฮะ
ทุกคนเห็นตรงตุ๊กตาใช่ไหมล่ะได้เพิ่มมาเป็น
จริงด้วย
เคโรปินะคะ ไม่รู้ว่าเขาให้มาทำไมไม่รู้ว่าให้มาทำไมอะค่ะ
แล้วทำไมเมื่อกี้อยู่ดีๆฉันก็โดดได้อะ
ถ้าเกิดว่าใครรู้นะคะช่วยพิมพ์บอกด้วยนะคะ
มันเป็นตัวละครที่มันเป็นกบๆอะอบๆอะ
ตอนนี้เธออยู่ด่านไหนเนี่ย
ด่าน88
ฉัน85นี้
โหขนาดหญ้าสีชมพูนะไม่เห็น ยังไม่เห็นคำว่า ยากเลยง่ายง่าย
ง่ายอยู่นิดหน่อยนะคะบางอันก็ยาก เพราะมันจะซับซ้อนอยู่บาง
ไม่ ง่ายหมดเลย เนี่ย ดูดิ
ก็ระดับคนอื่นอาจจะยากแต่ว่าถ้าระดับพวกเราอาจจะง่าย
มันไม่มีอะไรนะคะเมื่อกี้มันไม่มีอะไรตายเลยค่ะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้แบบ ไม่มีอะไรตายเลยเมื่อกี้เราแบบ
โอ้เธอแป๊บเดียวฉันจะถึงละ ถึงขั้นสูงเลยเถอะเธอแล้วเธอ เร็วมากเลยค่ะทุกคน
เราไม่รู้นะคะว่าทำไมขมิ้นเขาแบบถึงไวมากแต่เรา อยู่นะคะ ถ้าเกิดทุกคนรู้ว่าทำไมขมิ้นเขาไม่ค่อยตายช่วยบอกด้วยนะคะ
ก็คนไปเล่นออปปี้เก่งอ่ะไอ้น้อง ไอ้น้องก็คนมันเล่นเก่งอ่ะก็พี่มันเป็นคนเล่นเก่งอ่ะ
โอ้โห แบบนี้เลยเหรอ
ใช่เธอด่านที่101
ฉันด่านก็
อาท้าทายหนูว่าหลอกลวงเลยเนาะ ความตั้งใจ อาถึงความว่าไม่ สมควรดีกว่าไหม เล่นถึงไม่คำว่าเล่นถึงไม่สมควรเลยไหม
เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าเราเล่นถึงไม่สมควรนะคะคลิปเราจะยาวมากน่าจะเป็นชั่วโมง
ใช่ค่ะชั่วโมงเป็น50 ชั่วโมงถ้างั้นอะไรเราจะจบคลิปไว้แค่นี้นะคะนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย